สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องเตยสาวลาวกันเนาะทุกคน เนื่องจากว่าหายไป 2-3 มื้อเนาะทุกคน กะบ่ได้ไปไสดอกเนาะ หนาวพี่น้องเอ้ย จนบ่ได้ออกไปไส ก็เลยบ่ได้ไปหาถ่ายคลิปเนาะทุกคน ตอนนี้น้องเตยกะอยู่กลางทุ่งนาเนาะทุกคน กะกำลังสิย่างออกนา ออกหาไล่งัวเข้าคอกเนาะ เนื่องจากว่าค่ำแล้วเนาะทุกคน กะแดดแดด อากาศกะหนาวเลย หากะไคแหน่กะมื้อนี้ไปเนาะทุกคน กะบ่หนาวปานใด มื้อแต่เก่าหาลมแฮงแฮง กะสิออกไปหาไล่งัวเข้าคอกแล้วเนาะนี่ ผมน้องเตยกะไปสระมาแล้วเนาะทุกคน กะมัดได้แล้วเนาะ แดดเด้ทุกคนเอ้ย เพื่อสิฮอดนาไกลแท้ๆ ที่หายไปก็บ่ได้ไปไสดอกทุกคนเอ้ย ว่าสิไปถ่าย ว่าสิลงมื้อนั้นก็บ่ได้ลง มื้อนี้ก็บ่ได้ลง ลมพัดเย็นๆ ก็ไปเบิ่งไปชมเลยเนาะทุกคน ทุกคน บรรยากาศแถวตีนบ้านกะลมเย็น คันเป็นมื้อวานนี่กะสิหนาวอยู่ แต่มื้อนี้ก็บ่หนาวปานใดทุกคน นาน้องเตยก็ขวามห้วยไปอีกเนาะ จั่งฮอด งัวควายเขามานา มันค่ำแล้ว ปล่อยตอนเช้ามันก็สิขึ้นไปกินแถวโคกเนาะ หางเฟือง มันค่ำแล้วมันก็มาเองมัน คันงัวจักควาย บางทีก็ช่วงอันน่ะ มันก็ไปหานะทุกคน มันก็บ่มา ก็ไปหาแล้ว คันงัวมาบ่ครบก็ได้ นั่งเซาเมื่อยก่อนพี่น้องเอ้ย ย่างบ่อยากฮอด เมื่อย ใกล้สิฮอดห้วยแล้วเนาะ งัวแถวตีนบ้านเนาะทุกคน แล้งจักหน่อย แบบช่วงหญ้าลงจักหน่อยเขาก็จะมากองเฟือง มื้อแดดก็แดด มื้อหนาวก็หนาวจนขี้คร้านอยากอาบน้ำ ลมพัดทุกคนเอ้ย ก็ฮอดนาแล้วเนาะทุกคน สิพาไปเบิ่งแม่น้องเตยหดผักเนาะ แล้วจั่งขึ้นไปไล่งัว มีผักบัวแล้วก็ผัก จักผักหยัง ผักกาดบ่ ทางนี้ยังบ่ได้ขุดปลูกนั่น นี่ทุกคน สวนบักใหญ่นี่ เฮาเฮ็ดเอาแต่เคิ่งนี่ น้ำก็เอาน้ำฝายเนาะ ตักเอาแล้วก็เอาขึ้นมาหดผัก กกดอกแคกะกกบักใหญ่หนึ่ง เบิ่งแหละก่อน นี่ทุกคน ดอกแคกะดกดก ยามลมแล้วกะดอกแคดอกนี่ แต่เก่ากกน้อยๆ หนึ่ง เอาไปนึ่งกินแซ่บแท้ๆ ทุกคน บัดสิเมือจั่งสิเด็ดเอาเนาะ ตอนนี้กะสิขึ้นไปหาเลาะเบิ่งงัวจักอยู่ทีปใด กกดอกไม้แห้ง เอาเบี้ยมันไปปลูกแล้วก็หดนี่ก็ออกได้นี่ทุกคน โอ้ย งัวก็น่าสิเลาะกินอยู่เทิงพู้นแหละเนาะ ใกล้ๆ คอกพู้นแหละ ช่วงนี้มะขามก็กำลังเริ่มสุกแล้วทุกคนเลย มะขามส้ม มะขามหวาน มะขามส้มก็แกะในมันออก แกะกาบมันออกแล้วก็เขาก็ขาย บัดมันสุกพู้นแหละเนาะ เดี๋ยวนี้กำลังเริ่ม ควายมันฮ้องหาลูกมันเนาะนี่ ของแหน่กะปานนี้ ควายพ่อเฒ่าเนาะ บ่แม่นควายน้องเตยดอก สิพาไปเบิ่งหมาน้อย เป็นตาแพง เป็นตาแพง มันหาก็ได้ลูกใหม่เนาะ กำลังเริ่มย่าง นี่ทุกคน หมาน้อยเป็นตาแพงอีหลี น่ารักมากเลย นี่ทุกคน ตัวนี้ก็ อุ้มมาดูต้นตัวนะฮะ สามตัวนะทุกคน
สวยๆ ว้าย สวยๆ สวยอะ
อุ้มมา ทุกคน นี่ นี่ทุกคน เป็นตาแพงอีหลีหมาน้อย งัวน้องเตยก็อยู่ในนี่แหละเนาะ จะสิไหล หมาน้อยตาแพงอีหลี อ้าว สี่โตทุกคน คิดว่ามีสามโต ตัวนี้น่ารักมาก
ทุกคนแท้ ผีมากินกูบ่ได้ดอกเด้
นี่ทุกคน
ผีมากินกูบ่ได้ดอก
ค่ำเติบแล้วเนาะทุกคน บัดนี้ก็สิไปหาไล่งัวแล้วเนาะ จักหน่อยเมือแล้วอาบน้ำบ่ได้ ได้หนาวแท้ๆ งัวน้องเตยกะอยู่ในนี้ หาไล่ออกแล้วบัดนี้ ไล่แล้วแล้วก็เมือหาอาบน้ำอาบใน อาบน้ำก็พออยากแข็งพู้นแหละ หนาว มื้อนี้หักบ่หนาวปานใดมื้อนี้ มื้อที่เก่านี่ อู้ย จนบ่อยากอาบน้ำพู้น นี่ทุกคน งัวน้องเตยกะ แต่มันว่าอ้วน งัวยามนี่หักกะสิไคกว่ายามที่เฮาเลี้ยงอยู่ดอกเนาะ เพราะว่ามันหากินเองมันตามโคกและกองเฟือง มันก็สิบ่อึดหญ้าปานใด ทุกคน งัวตัวนั้นก็ได้ลูกแล้วหั่นเด้ ลูกงัวดำน้องเตยเนาะทุกคน ตัวนี้ก็ได้เลย ได้มื้อนะทุกคนเอ้ย น้องเตยก็บ่ได้ออกนาแต่เหิงเลย ลูกเพิ่นเนาะ สองโตดกเด็กดกเด็กไล่เลี่ยกัน ลื่นกันดำทิดหนึ่งทุกคนเลย แล่ง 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 ตะเว็นกัน เผลอแป๊บเดียวก็ตกดินเลย ค่ำไวไวมื้อนี้ แล่ง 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 ไผยังบ่ไล่เข้าก็บ่เป็นหยังเนาะ แต่น้องเตยสิไล่เข้านะ เพราะว่าเอามาอาบน้ำได้ เผื่อตัดคลิป เผื่อขึ้นไปลงคลิปอีกทุกคนเอ้ย แล่ง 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 เฟืองอยู่ห่างก็มีเนาะ ก็ไปกินต่ออยู่ในคอกพู้นแหละ <laughs> คมเข้าปาก แล่ง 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 ตัวนี้ก็ตอนนั้นได้ลูกแล้วทุกคนเลย หักลูกมันจักไปเหี่ยในใส <laughs> ค่ำมาก็เริ่มหนาวแล้วเด้อทุกคนเด้อ เริ่มเย็นๆ เลย เสื้อแขนยาวก็บ่ได้ใส่มาซ้ำ เพราะว่าตอนแรกมันก็บ่ได้หนาวแฮงเนาะ มันแบบลมพัดก็เป็นเย็นๆ แล่ง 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 <laughs> ใกล้สิฮอดคอกแล้วเนาะทุกคน หยุ่มกันกินใบตองกล้วย จักเป็นหยังมือคืออยากสั่นวะ งัวป่าน้องเตยเพิ่นก็ทันได้ไล่เข้า เพิ่นนอนอยู่นาเนาะ เฮ้ย แล่ง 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 โอ้ย กำลังว่าสิถือมาตีงัว บัดหักง่อยลง แล่ง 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 ค่ำเลย ทั้งหนาวนี่ แล่ง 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 ไปกินต่ออยู่ในคอกเด้อ ตัวนี้บ่ได้คือหมู่นะทุกคน หมู่ไปทางหนึ่ง เพิ่นไปทางหนึ่ง แล่ง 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 เบิ่งหมู่เบิ่งพวกแน่ ไปก็ได้ บรรยากาศดีอีหลีทุกคน ค่ำแล้วก็ได้ จักบ่ได้สิเซาหนาวสิแข็งเลยคน เช้ามาบ่ได้จนบ่อยากลุกออกแต่บ่อนนอนทุกคนเอ้ย หนาวหนาว มันแบบเย็นๆ นะทุกคน กะเซินสิมีหิมะตกคือบ้านเขา ส่ำนี้ยังจังไปเลย แม่น้องเตยอัดคอกไว้เนาะ เพราะว่าบ่อยากให้กลางเว็นแบบย้านงัวเขาเข้า ลืมเบิ่ง นี่หางเฟือง ไว้ให้มันกินยามแลงแบบยามเฟืองเบิดเนาะทุกคน ยามตอเฟืองเบิด เกือบแม่นทับตีน ได้อยู่ดอกสิ แล่ง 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 งัวก็มีแต่งัวน้อยกระป๊อกกระแป๊ก งัวใหญ่ตัวหนึ่งก็ล้มตายไปทุกคนเลย แล่นมาแต่โคกแล้วก็น้ำลายฟูมปาก ปากแล้วก็สัก ต้องยังเห็นเนาะ ຜິດທາງລູກພີ່ ຜິດທາງ. ແລ່ງ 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 ຄ່ຳແລ້ວຍັງຊິໄປຕໍ່อยู่ แล่ง เอ้า หน้ามันไว้ ปล่อยมันไป แล่ง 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 สอดหน้าน้องพัสราเลยทุกคน แล่ง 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 มันก็ดื้อแท้บ่ บ่ได้เบิ่งหมู่เบิ่งคู่ งัวก็ได้ น้ำระเวียง เหยียบเพิ่นว่า ตีนสอดไปดอก <laughs> กกอันนะ กกหยังวะ ลืมชื่อเลย มันเป็นอันนะ มีหยังแหละ เป็นหนุ่นบ่ แล่ง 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 โอ้ ตั้งกระดึงอีหลีมึงนะทุกคน บ่ได้อยากเข้า สิว่าแต่เว็นกะค่ำเติบแล้วได๋ อันนี้ก็ได้ คือสิเข้า 5 โมงนี่ แล่ง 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 เข้าเลยทุกคน แฮงหนาวนี่ แล่ง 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 บ่อิ่มก็กินต่ออยู่คอกเด้อ เสร็จภารกิจแล้วทุกคนบัดนี้ อัดคอกแล้ว แล้วก็เมือ อาบน้ำอาบในนอน บ่แล้วเนาะ ยังสิขึ้นไปลงคลิปอยู่ นี่ทุกคน แล้วเลย ได้เวลาเมือบ้านเนาะบัดนี้ นี่เฮาก็สิเมือแล้วเนาะทุกคน เพราะว่าไล่งัวเข้าคอกแล้วแหละ งัวป้าเพิ่นก็ใกล้สิไล่เข้าแล้วเนาะ เพราะว่าตอนนี้ก็ค่ำแล้วเนาะ สำหรับคลิปนี้น้องเตยขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ คลิปหน้าจั่งมาพ้อกันใหม่เนาะทุกคน กะฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องเตยเฮ็ดคลิปต่อๆไปแหน่เด้อ สบายดี บ๊ายบาย